เลาะตลาดนัดบ้านทุ่งเพียง
มาเด้ออีนางมาเด้อ กินไส้กรอก ยำหมูย่อยำปลาหมึกค่ะ เราเอาเราเอาสี่ไม้ สี่ไม้
เดี๋ยวกลับออกมาก่อนเด้อเอื้อย
ตลาดนัดบ้านทุ่งเพียงนะครับ เป็นตลาดหมู่บ้าน อยู่ในอำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ครับการถ่ายทำคลิป ตลาดนัดบ้านทุ่งเพียงในครั้งนี้นะครับ ก็ถ่ายโดย ทีมงานช่องผู้ใหญ่ลีหมู่สี่นะครับ ถ่ายโดยสาวแหลมนาจะหลวยนะครับ สาวนาจะหลวย เลาะตลาดนัด บ้านทุ่งเพียง
ค่ะ
ย่างสิมาลองเก็บคำ
ทำค่ะเพราะว่ากำลังมา บ่มาแต่มาแต่เว้นเพิ่นบ่ตลาดอ๋อค่ะ มื้อหน้าเดี๋ยวสิมาแตะบ่ายเด้อซั่น เกือบมาบ่ทันตลาด
สอบปิดแล้ว
นึกว่ามีแต่ตอนแลงๆ
แม่
ตลาดเบิดแล้วเพิ่นว่ามาค่ำโพด
แม่เศร้าใครเก็บแบบบ่
มาซื้อ มาซื้อบักแดง
หอยชนิดนี้เป็น หอยที่หาพบได้ตามตามป่านะครับ ป่ารกๆป่าชื้น ในหน้าฝนนี้จะพบมากนะครับ ไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำ อาศัยอยู่ตามป่ารก เนื้อของเขานี้จะมีรสชาติออกขมๆนะครับ ก็ท่านใดที่ชอบกิน รสขมๆนี่ก็จะชอบหอยชนิดนี้นะครับ
พัดไอ้หนู
ห้าสิบบาทครับอ่า ฟ้าฟ้าครับฟ้าฟ้า เลย ได้ใช้ได้ครับ เคยติดต่อได้อ่า ไม่กวาดอ้าวไล่สดบ่ อ่า ห้าสิบบาทจ้า ไม่ละห้าสิบบาทครับ ไม้กวาด สวยๆงามๆอ่า